สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่กับดรทรงเดชมโนจินดา ประธานมูลนิธิธรรมพุทธะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอาหารเสริม Zero Beta Plus ครับ
Zero Beta Plus เนี่ยคืออาหารเสริมเซลล์ซ่อมเซลล์ ปกติร่างกายเราเนี่ยเซลล์จะเสื่อมทุกวันนะครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมาก หกสิบ ขึ้นไปเนี่ยเซลล์จะเสื่อมประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ของร่างกาย อาหารที่เรากินต่อละวันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเคมี เซลล์ที่เสื่อมมากกว่าเซลล์ที่เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Zero Beta Plus เนี่ยทำหน้าที่ซ่อมเซลล์ที่เสื่อมแล้วก็ทำให้เซลล์ที่เกิดใหม่ จุดประสงค์ข้อดีของเขาคือสองเนี่ยทำให้ฮอร์โมนของในร่างกายเนี่ยปรับฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนของเลือด ฮอร์โมนของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยประมาณ หกสิบ ล้านล้านเซลล์เนี่ยมีการฟื้นตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเลือดดี เลือดขาวดีเม็ดเลือดแดงดี ทุกอย่างก็จะดีหมด แล้วทำให้เกิดออกซิเจนในในเลือดด้วยทำให้เกิดความสมดุล แล้วสร้างความ balance ให้กับเลือดให้กับร่างกาย และอีกตัวหนึ่งเนี่ยระบบของไทรอยด์ไทรอยด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณไม่ว่าเป็นเกี่ยวกับร่างกาย ระบบการย่อย เขาจะสามารถช่วยในการย่อยอาหารได้ดี แล้วอีกตัวหนึ่งที่ดีเนี่ยเขาสามารถที่จะย่อยอุจจาระที่ตกค้างในร่างกายได้ อุจจาระที่ตกค้างในร่างกายเนี่ยเขาย่อยแล้วก็ระบบการขับถ่ายที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเบต้าคูแคนพลัสเนี่ยก็มีหน้าที่หลายอย่างในการฟื้นฟูเซลล์ ทุกโรคโรคที่เป็นเนี่ยก็เพราะเซลล์เสื่อม อย่างเช่นโรคตับ เซลล์ตับอ่อนไม่ทำงานเบต้าคูแคนพลัสเนี่ยช่วยในการซ่อมเซลล์ตับอ่อนให้ทำงานปกติ ร่างกายก็สามารถที่จะนำอินซูลินเข้าไปในกระแสเลือดได้ แล้วก็ทำให้เกิดความสมดุลของน้ำตาลของเลือดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนดีของเขาคือฟื้นฟูเซลล์ซ่อมเซลล์ แล้วทำให้ระบบร่างกายเนี่ยระบบเลือด ระบบเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยที่ หกสิบ ล้านล้านเซลล์เนี่ยมีการฟื้นตัว แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล แล้วอีกตัวหนึ่งที่ดีเนี่ยเบต้าคูแคนพลัสเนี่ยทำให้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยที่ไม่มีลูกเนี่ยก็สามารถที่จะสามารถที่จะมีลูกได้ เพราะว่าฮอร์โมนที่ร่างกายดีขึ้น ระบบของร่างกายดีขึ้น ระบบเลือดดีขึ้น แล้วทำให้เกิดการพักผ่อนที่ดีขึ้นด้วยครับ
Zero Beta Plus มีส่วนผสมอะไรหลักๆบ้างครับ
มี black yeast ถั่งเช่า เห็ดเหลียนจือ ข้าวทุกสายพันธุ์ ถั่วทุกสายพันธุ์ แล้วผักผลไม้อีกนานาชนิด
เบต้ากลูแคนคืออะไรครับ
เบต้าคูแคนหรือ Zero Beta Plus เนี่ยก็เอาสารอาหารทุกชนิดเนี่ยมารวมกันโดยให้อาหารทางออกซิเจนและกับน้ำใช้ในการให้ออกซิเจนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสิบห้าวัน หรือว่าหนึ่งเดือนเพื่อจะให้เกิดเรื่องของเอนไซม์เพราะเอนไซม์พวกนี้จะไปย่อยพวก เซลล์ที่เล็กที่สุดไปย่อยอาหารย่อยส่วนที่มันของเสียในร่างกายให้ออกไป แล้ว พอเรา ผสมกันแล้วเนี่ยให้ออกซิเจนให้น้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปอบ เพื่อได้อุณหภูมิคือไม่เกิน ห้าสิบ องศา นะครับแล้วก็เราก็บรรจุเป็นแคปซูลที่เป็นเบต้ากลูแคนพลัส
ครับ
หรือว่าเป็น Zero Beta Plus
วัยไหนที่ควรจะทาน Zero Beta Plus หรือผู้ป่วยประเภทไหนที่สามารถรับประทาน Zero Beta Plus ได้ครับ
คนที่ป่วยหรือคนที่ไม่ป่วยหรือเด็กหรือคนชราเนี่ยก็สามารถที่จะทาน Zero Beta Plus ได้เพราะทุกวันนี้อาหารที่เรากินเป็นเคมี คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันกรดไหลย้อนมะเร็งและโรคที่เกี่ยวภูมิคุ้มกันบกพร่องเกี่ยวกับเม็ดเลือดต่างๆเนี่ยก็สามารถทาน Zero Beta Plus ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับทุกวัย เพราะเซลล์ทุกวันเนี่ยมีความเสื่อมทุกวัน ครับอันนี้คือทำหน้าที่ในการย่อยอุจจาระด้วย ย่อยอาหารด้วยแล้วก็ซ่อมเซลล์ที่เสื่อมด้วยแล้วก็เป็น สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกเพศทุกวัยสามารถทาน Zero Beta Plus ได้ครับ
หากท่านผู้ชมท่านใด สนใจนะครับ อยากจะสอบถามเรื่องสุขภาพ หรือสนใจในผลิตภัณฑ์ Zero Beta Plus สามารถติดต่อได้ที่ทางช่องใดบ้างครับ
สามารถติดต่อมาได้ทางเพจ Zero Beta Plus
หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สี่ วันนี้เราสองคนนะครับ ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ครับกับคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ